จะฝากสื่อนะช่วยไปขยายเรื่องการรับมอบรางวัลต่างๆณวันนี้ เพราะผมได้ข่าวมานะอยากให้นักข่าวไปเช็ค ว่ามันมีเซลล์ขายรางวัลแต่ถ้าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเช่นนักข่าวหรือดารานักร้องหรือพวกยูทูบเบอร์เนี่ยพวกนี้ไม่ต้องเสียตังค์ เพื่อไปการันตีงานน่ะให้เกิดความน่าเชื่อถือแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงแต่ทำพวกสีเทาหรืออยากจะฟอกตัวเองให้เป็นคนดี ก็มีการเสียตังค์โดยคนที่ไปมอบรางวัลเนี่ยก็มี หน้าตาทางสังคมค่อนข้างสูงเลยฮะเป็นถึงระดับ มันพูดไปมันก็เสี่ยงคุกใช่ไหมก็อยากให้สื่อเนี่ยไปตรวจสอบด้วยเพราะว่าวันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งอ่ะอดีตเคยเป็นเซลล์เนี่ย ก็พร้อมให้ข้อมูล ว่ามันมีการซื้อขาย ถ้วยพวกนี้หรือรางวัลที่ได้อย่างไร นะอยากให้สื่อจัดการด้วย เพราะกลัวว่า ไอ้ตัวคนที่ไปซื้อรางวัลมันก็เหี้ยอยู่แล้วแต่เอาไปประดับที่ร้านตัวเองว่าตัวเองเป็นคนดีให้เพิ่มมูลค่ากับสังคมส่วนไอ้คนที่เดินสายแจกรางวัลก็เป็นคนบุคคล ที่เรามาแจ้งความวันนี้ด้วย และอีกหลายๆคนนะฮะ และอีกหลายๆคนแต่วันนี้ผมบอกกันนะว่าเราไม่ได้มาใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เราต้องการหาความจริงอย่างถ้ามันมีการซื้อขายตำแหน่งจริงก็อยากจะฝากผมก็ฝากผบ.ตร.หลายเรื่องนะก็ไม่รู้ว่าท่านทำบ้างหรือยัง นะหลายเรื่องแล้วตั้งแต่เป็นประเด็นกับตำรวจอะอย่างเรื่องนี้ถ้ามีการซื้อขายตำแหน่งจริงอะ คนที่น่ากลัวคือประชาชนเพราะมันต้องมีการถอนทุนคืนผมก็อยากจะไปถามท่านว่าท่านครับมันมีไหม ผมก็คิดว่าทุกคนต้องได้รับคำตอบไปแล้วว่ามีหรือไม่มีให้ทุกคนเดาเองเขาจะตอบว่ายังไง แต่ถ้ามันมีจริงฮะประชาชนลำบากเพราะเขาต้องถอนทุนคืนแล้วตำรวจที่ทำงานนะฮะตำแหน่งอยู่ตรงไหน แล้วผมเคยไปโรงพักหรือมากองปราบเนี่ย ผมเห็นตำรวจที่ทำงานน่ะกินข้าวกล่องฮะ แต่ตำรวจที่ไม่ทำงานวิ่งให้นายเนี่ยเห็นแดกหูฉลามอยู่ภัตตาคาร ก็ไม่รู้ว่าวันนี้สังคมไทยเนี่ยให้คนทำงานกินข้าวกล่องแล้วมันจะมีแรงทำงานหรือครับ แต่ไอ้พวกที่มันแดกหูฉลามมันก็มีแรงวิ่งหาขั้นหาเงินให้นายหรือเปล่าอันนี้ผมแค่ตั้งข้อสังเกตนะครับ ก็อยากจะฝากด้วย
ก็วันนี้นะก็ ให้มาที่กองปราบนะให้มาตรวจสอบก็ให้มันตรวจสอบไอ้กระบวนการซื้อขายตำแหน่งนะครับของตำรวจนะฮะไม่ว่าจะเป็นชั้นสัญญาบัตรนะครับชั้นประทวนนะไอ้พวกต่างๆที่เข้ามาเนี่ยโดยการใช้เงินเนี่ยเราไม่ได้กล่าวหานะแต่อยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้โดยให้ทางกองปราบเนี่ยเข้ามาตรวจสอบและที่สำคัญเนี่ยบุคคลนะครับที่ถูกแอบอ้างที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็ตัวผู้ต้องหามีหมายจับแล้วนะหลายปีแล้วนะครับก็ไม่ได้ถูกจับยังคงเดินไปแจกตำแหน่งแจกรางวัลอ้างว่าเป็นหม่อมหลวงบ้างอ้างเป็นเรื่องของกฐินพระราชทานบ้างนะครับดังนั้นเสร็จเนี่ยก็อย่างที่หมอปลาพูดว่าถ้ามันมีการซื้อขายตำแหน่งได้จริงเนี่ยไอ้บุคคลที่เข้ามาเนี่ยมันจะถอนทุนไหมประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนไหมอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังว่าจริงหรือไม่ ที่มีการซื้อขายตำแหน่งเวลาโยกย้ายตำแหน่งทุกปีนะฮะครับแต่ตรงนี้เป็นในส่วนของทนายโนบิตะที่รับผิดชอบคดีนะแต่เยเปียกนะครับครับโอเคนะ
คือขออนุญาตเพิ่มเติมกับทนายไพศาลนิดนึงนะครับคือถ้าหากมีการตรวจสอบแล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าหากมีการตรวจสอบแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าขบวนการนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการวิ่งเต้นจริงๆก็อยากจะให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย จัดการขบวนการนี้ให้เข็ดหลาบนะครับอย่าให้มีขบวนการแบบนี้ไปหลอกลวงประชาชนหรือข้าราชการชั้นผู้น้อยหรือข้าราชการที่อยู่ต่างจังหวัดเลยเพราะว่าแค่เงินเขาจะกินข้าวเนี่ยก็ไม่มีอยู่แล้วถ้าหากว่าเขาหลงเชื่อนะครับคือทุกคนก็ต้องหวังที่จะ
เติบ
ชีวิตเติบโต
โตในอาชีพชีวิตการงาน
ในหน้าที่การงานการที่เขาไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะมาวิ่งเต้นตรงนี้นะครับผมมองว่า ทำลายระบบตรงนี้ซะหรือไม่งั้นก็ไปจัดการขบวนการนี้อย่าให้มีการแอบอ้างนะครับถ้าหากมีการแอบอ้างแบบนี้ ถ้าหากไม่มีก็ขอให้ออกมาแถลงแล้วก็จัดการขบวนการนี้ให้สิ้นซากนะครับอย่าให้ไปทำอย่างนี้กับใครอีกเพราะว่าตัวผู้เสียหายจริงๆเนี่ยทราบว่าน่าจะมีหลายคนนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ มีหลายท่านฮะมีหลายท่านฮะ ตั้งแต่ระดับ รองสารวัตรผู้หมวดผู้กอง จนไปถึงรองผู้กำกับนะฮะในสายตำรวจเนี่ยผู้เสียหายก็มีหลายตำแหน่งที่เสียหายรวมไปถึง ครูบาอาจารย์นี่ก็มีเป็นผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นฝากถึงผู้เสียหายฮะในเมื่อคดีนี้เนี่ยนะฮะทางกองปราบได้ รับนะฮะรับเรื่องในการที่จะดำเนินการตามจับขบวนการเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เสียหายอยู่ถ้าดูตอนนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะคือก้าวออกมาได้เลยฮะเพราะตอนนี้ผู้เสียหายหลายท่านเนี่ยไม่กล้า เนื่องจากเป็นข้าราชการแล้วก็กลัวจะมีผลกระทบต่อตำแหน่งถ้าเกิดว่า ไปแตะต้องเรื่องนี้นะฮะแล้วก็อาจจะมีการข่มขู่จากแก๊งขบวนการนี้ในการข่มขู่ว่าถ้าใครไปแจ้งความหรือใครไปเอาเรื่องเนี่ยจะโดนอะไรบ้างนะจะมีการข่มขู่อันนี้ที่ได้ข้อมูลมานะฮะเพราะฉะนั้นจะบอกตรงนี้เลยว่าใครที่เป็นผู้เสียหายนะฮะตอนนี้ก็สามารถแสดงตัวได้เลยมาเพิ่มหลักฐานมาเพิ่มยืนยันตัวตนได้เลยว่าคุณเป็นผู้เสียหายแบบไหนมูลค่าการเสียหายคุณเสียหายไปเท่าไหร่แบบไหนเพื่อที่จะเป็นการเตือนภัยไปถึงหน่วยงานอื่นๆไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเดียวนะฮะการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งก็อาจจะมีหลายหน่วยงานอันนี้ก็เป็นการเตือนภัยไปถึงหลายๆหน่วยงานด้วยไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเดียวครับ
มันมีกรณี